เพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยบรรจุภัณฑ์พลาสติก บรรจุภัณฑ์พลาสติกกลายเป็นส่วนสำคัญที่อยู่คู่กับการขายสินค้า โดยมีประโยชน์ในการช่วยปกป้อง เก็บรักษาสินค้าให้อยู่ได้ยาวนานขึ้น และยังสามารถช่วยประชาสัมพันธ์แบรนด์ให้แพร่หลายได้อีกด้วย บรรจุภัณฑ์พลาสติกจึงมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะมีต้นทุนการผลิตต่ำ รวมถึงประโยชน์การใช้สอยที่หลากหลาย อาทิ มีความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา ทนทานต่อสภาพอากาศ โดยกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปัจจุบัน คือเทอร์โมฟอร์มมิ่ง เทอร์โมฟอร์มมิ่งคืออะไร เทอร์โมฟอร์มมิ่งเป็นกระบวนการผลิตพลาสติกที่ใช้แรงสุญญากาศหรือแรงดัน เพื่อยืดแผ่นพลาสติกที่ได้รับความร้อนเหนือแม่พิมพ์ เพื่อสร้างรูปร่างหรือชิ้นส่วน 3 มิติ หรือการขึ้นรูป หลังจากการขึ้นรูปแล้ว ส่วนที่มีรูปร่างสามารถถูกตัดแต่งและดัดแปลงให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน โดยกระบวนการจะมีความหลากหลาย จึงสามารถนำมาใช้ในการผลิตชิ้นส่วนสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป 3 บรรจุภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการเทอร์โมฟอร์มมิ่ง Blister Pack หรือเรียกสั้นๆว่า Blisters คือบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นโพรงพลาสติกใสที่ขึ้นรูปไว้ล่วงหน้า โดยทั่วไปจะใช้สำหรับบรรจุสินค้าอุปโภคบริโภคขนาดเล็กให้ปลอดภัย มักจะแขวนไว้ตามผนังหรือชั้นวางสินค้า ส่วนประกอบของ Blisters ประกอบด้วยช่องหรือฟองอากาศที่ขึ้นรูปจากพลาสติกใสและแผ่นรอง เช่น กระดาษแข็งที่มักมีแบรนด์สินค้าหรือข้อความต่างๆ บรรจุภัณฑ์แบบฝาพับ Clamshell Packaging ผลิตได้จากวัตถุดิบหลายชนิด แต่ส่วนใหญ่ทำจากพลาสติก มีลักษณะคล้ายเปลือกหอยสองอันที่เหมือนกัน โดยฝาพับติดอยู่ด้านหนึ่ง และมีแถบอยู่อีกด้านหนึ่ง สามารถเปิดปิดและล็อกได้ มักใช้กับบรรจุภัณฑ์อาหาร หรือบางครั้งก็นำมาใช้บรรจุอุปกรณ์ก่อสร้างขนาดเล็ก มีไซส์หลากหลายให้เลือกใช้งาน บรรจุภัณฑ์แบบสไลด์ slide pack บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่สั่งทำพิเศษ เพื่อขึ้นรูปตามรูปทรงของผลิตภัณฑ์ มีปีกทั้งสองด้านของบรรจุภัณฑ์สำหรับสอดกระดาษแข็งไว้ด้านหลัง มักมีรูที่ด้านบนไว้สำหรับแขวน ซึ่งเหมาะกับการบรรจุสินค้าทั่วไป การเลือกบรรจุภัณฑ์ที่มาจากระบบเทอร์โมฟอร์มมิ่งควรเลือกจากบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีประสบการณ์ยาวนานที่สามารถตรวจสอบคุณภาพได้ทุกขั้นตอน บริษัทซานไทย P&S จำกัด เป็นผู้ชำนาญด้านการผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกขึ้นรูปมากกว่า 20 ปี มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตขึ้นรูปและไดคัต การขึ้นรูปเทอร์โมฟอร์มมิ่งผลิตเป็นภาชนะ บริษัทมีเครื่องจักรที่ทันสมัย มีการทดสอบสินค้าสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจได้ในคุณภาพที่ได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาดและลูกค้า ที่สำคัญการส่งมอบสินค้าตรงตามนัดหมาย